นะครับ ผมเรียนให้ทราบนะครับว่า วันจันทร์เนี่ย จะมีนายพลเนี่ย ถูกดำเนินคดีแน่นอน หนึ่งคน นะครับเวลาบ่ายสองโมงที่ปปป เป็นออเดิร์ฟก่อน เป็นออเดิร์ฟก่อน เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผมได้มีการดำเนินคดี กับคณะพนักงานสอบสวน ของ ภายใต้การกำกับดูแลที่เป็นคำสั่งของพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร ไปแล้วคณะหนึ่ง ตามมาตราหนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งสามสอง ไม่ปฏิบัติตาม สี่หนึ่งเก้าทับสองห้าห้าหก นะจึงเป็นความผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ด ไม่ต้องไปซื้อหวยนะครับหนึ่งห้าเจ็ด นะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ผมเรียนนะครับว่า เรื่องทุกเรื่องมันไม่ได้เร็วแต่แม้ ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้เร็วแต่ดีกว่าไม่ทำ อย่างน้อยเขามีมลทินมัวหมอง อย่างน้อยคนทั้งประเทศรู้ว่าคนคนนี้ถูกเราดำเนินคดี นะทั้งคณะ นะ หนึ่งห้าเจ็ดไม่ใช่แจกง่ายๆ ถ้าจะฟ้องกับเราเราก็พร้อมที่จะต่อสู้อยู่แล้วในเรื่องของการฟ้องกลับ นะครับ ผมเรียนให้ทราบ คดีน้องแตงโมเนี่ย มันจะต้องมีคนรับผิด นะจะต้องมีคนรับผิด แล้วผมบอกให้เลยว่า หลักฐานที่อยู่ในมือผมถ้าเปิดวันใดวันหนึ่ง นะครับ หลังจากผมกลับต่างจังหวัด <coughs> คงจะสร้างความอัปยศ <coughs> ความเสียหายยับเยินให้กับ หน่วยงานของรัฐ ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากำกับดูแลอยู่ นะครับผมบอกให้เลยผมเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศว่า อัจฉริยะเนี่ยได้ข้อมูลเด็ดมาหมดแล้วแล้วก็ รับรองว่า นะเด็ดปีกอินทรีได้ทั้งคณะแน่นอน แล้วผมมั่นใจว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย จะรับคดีผมเป็นคดีพิเศษ แล้วผมก็เชื่อว่าอัยการจังหวัดนนทบุรี จะคืนสำนวนให้กับ ตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ทั้งคณะ นะ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า สิ่งที่เรา สู้มาเป็นเดือน นะหลังจากเกิดเหตุตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะกุมภาพันธ์เป็นต้นมา จนถึงวันนี้นะครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เรายอมรับว่าเราเหนื่อยมากนะครับ พูดง่ายเนี่ยหน้าแดงเลยวันนี้ นะเพราะตากแดดด้วยตากลมด้วยนะ ผมไปเรือหางยาวพี่เต้ก็ไปสปีดโบ๊ทเพราะผมไม่กล้านั่งสปีดโบ๊ทเพราะว่า ขนาดว่าผมให้นักข่าวบอกว่าไปยืนตรงท้ายเรือสปีดโบ๊ทลองไปไปยืนที่ เพื่อจะปัสสาวะไหมไม่มีนักข่าวคนไหนกล้าไปเดินครับไม่ไม่มีคนนักข่าวคนไหนกล้าไปยืนตรงกาบเรือเลย ไม่มีใครกล้าไปกล้าสักคนเดียวคนตั้งเกือบสามสิบ เรือผมสี่สิบสี่คนเรืออีกหางยาวอีกลำนึงก็สิบสี่คนก็ยี่สิบแปดคนสปีดโบ๊ทอีกหกคน ไม่มีใครกล้าสามสิบกว่าคนเนี่ยไม่มีใครกล้าไปยืนที่กาบเรือ ที่ มีคนบอกว่าไปปัสสาวะท้ายเรือไม่มีใครกล้ายืนเพราะว่า ถ้าเรือมันวิ่งนะครับแปดน็อตเนี่ยนะ ผมบอกให้เลยว่า <laughs> ไม่มีใครกล้ากล้าไปเดินกล้าไปยืนหรอกเพราะมันหล่น มันตกมันตกเรือง่ายมากเพราะมันลื่นนะ ผมคำนวณความเร็วให้อย่างนี้นะครับว่า ความเร็วของเรือลำนี้ ที่มีการวิ่งที่แปดน็อตเนี่ยนะครับ คำนวณความเร็วเนี่ย นะครับของใบพัดเรือเนี่ย ได้อยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาที นะครับแล้วก็ ความเร็วเนี่ยความเร็วเนี่ยหนึ่งวินาทีเนี่ย ได้ความยาวสี่เมตร นะครับหนึ่งวินาทีได้ความยาวสี่เมตรนะครับ นะ หนึ่งวินาทีได้ความยาวสี่เมตรนะครับดังนั้นเนี่ยใบพัดเรือเนี่ย สามพันห้าร้อย รอบนะครับต่อนาที นะ อันนี้คือความความเร็วนะครับ ผมต้องเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า หลังจากสัปดาห์หน้าเนี่ยเรามีภารกิจต้องไปต่างจังหวัดในการทำคดี นะครับไปคดีไปสู้คดีกันในศาล หลายวันนะ ก็อาจจะไม่ได้ไลฟ์สดแต่ ขอให้ เชื่อว่าคดีน้องแตงโมอ่ะ เราเอาผิดได้หมดทั้งคณะแน่นอนแล้วก็ จะเป็นหลักฐานที่ต้อง ขึ้นชกในในเวทีของ ของกรรมการก็คือ ดี เอส ไอ นะ ผมเชื่อว่าวันนี้ สิ่งที่ผมไปยื่นเนี่ย รัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ย เขาคงไม่เอาชื่อเสียงมาแลกกับ นะครับการวิ่งเต้นแน่นอน หรืออธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย จะมีการรับงานวิ่งเต้นนะครับล้มคดีแน่นอน เพราะผมเชื่อว่า วันนี้ ดี เอส ไอ เนี่ยผ่านมาหกเดือนแล้วยังไม่มีคดีอะไรที่แถลงข่าวได้เลย แล้วก็ทางท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เนี่ย ซึ่งท่านก็เป็นผู้ใหญ่ในกระทรวงยุติธรรมเนี่ย ย่อมเอาเรื่องของความยุติธรรมเนี่ย มานะครับทำให้ประชาชนเนี่ยเชื่อมั่นในกระทรวงยุติธรรม นะแล้วก็เชื่อมั่นในหน่วยงานของกระทรวงยุติธรรมก็คือ ดี เอส ไอ ถึงแม้วันนี้เนี่ยในคดีของพี่นกเขากับพี่ อะไร ลักษณา นะครับ จะไม่มีผลแล้วก็ตาม แต่พอผมยื่นวันนี้เป็นเป็นเหตุฆาตกรรมอำพราง นะครับ ทาง ดี เอส ไอ เนี่ยจึงมีอำนาจ โดยชอบตามกฎหมายเต็มที่สามารถเอาเรือมาจำลองได้สามารถทำอะไรได้ทุกอย่างนะครับที่เรา ที่เราอยากรู้ใบพัดเรือยังไง นะครับ ดี เอ็น เอ อะไรต่างๆสามารถทำได้หมดเพราะว่ากระทรวงยุติธรรมมีนิติวิทยาศาสตร์ของตัวเองอยู่แล้ว มันเป็นการสะดวกสบายในการที่จะทำเรื่องของ น้องแตงโมตามที่เรามีช้อยให้เลือก นะวันนี้ที่พูดเนี่ยนะ ตั้งใจจะพูดแค่ยี่สิบนาที นะเอาสักสี่ห้าห้าสิบนาทีพอ นะครับ นะ ผมนึกบอกว่าท่านผบ.ตร.ลงมาดูเองเถอะ นะผมเตือนหลายครั้งแล้วไม่เชื่อผม คนหัวล้านอย่างผมรักตำรวจไม่มีรังแกตำรวจไม่มีเกียรติตำรวจครับนะ ผมบอกให้เลยนะครับ แล้วก็ประชาชนที่ไม่รับความเป็นธรรม ต้องได้รับความเป็นธรรมมันหมดยุคแล้วครับนาย นะมันไม่มีหรอกครับ ตำรวจจะไปรังแกประชาชนตำรวจจะไปรีดไถเงิน นี่เพื่อนผมนะ จะไปเปิดร้านเนี่ยในนครบาลเนี่ย นะครับ อุตส่าห์ โทรไป ขอความเมตตา นะครับ คือเพื่อนผมเนี่ยไม่ทำผิดกฎหมายอยู่แล้วครับ นะจะเปิดร้านใหม่ พี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่า ผมเจอคนมีสีว่าไงรู้ไหมครับ จะต้องติดตู้แดงครับและต้องจ่ายตังค์ครับ ผมฝากท่านสำราญนวลมาด้วยครับพี่ลานนะครับ นะที่เมื่อวานผมโทรไปเรียนท่านนะครับ ว่าเพื่อนผมจะมาทำธุรกิจถูกกฎหมาย นะครับ นะธุรกิจถูกกฎหมายเราเปิดเป็นแฟรนไชส์โดยชอบด้วยกฎหมาย พอประสานไปปรากฏว่า จะให้ติดตู้แดงนะครับ เก็บตังค์ครับ นะ ผมยืนยันนะครับว่าเพื่อนผมเนี่ยน้องผมเนี่ยเอาเป็นน้องผมก็ได้น้องผมไม่ทำผิดกฎหมายนะครับ แค่ประสานไปว่าจะให้มาเปิดร้านให้ เปลี่ยนใจเลยครับเพราะอะไรเพราะแม่งจะเก็บตังค์กูแล้วไม่ทันไรเลยจะเก็บตังค์กูแล้ว มึงจะหิวโหยมาจากไหนวะตำรวจเดี๋ยวนี้ มึงหิวจังเลยนะ แค่เขามาเปิดร้านทำธุรกิจในพื้นที่แค่ไปบอกให้มึงรู้เนี่ย มึงก็รู้จักกูอ่ะไอ้ห่ามึงจะมาเก็บตังค์อีก นะ มึงดูตำรวจพระประแดงดิ นะ เขามาดูแลความปลอดภัยให้ผมเนี่ยเขาไม่เคยเก็บตังค์ตู้แดงผมไม่ได้บาทเดียว ผมเนี่ยนะปีนึงเนี่ย นะครับผม แจกของฝันเนี่ยให้ตำรวจนะครับที่มาดูแลความปลอดภัยผมที่บ้านเนี่ยนะ ผมไม่เคยให้เป็นเงินแต่ผมให้เป็นของขวัญ นะครับผมบอกเลย สิ่งต่างๆเราเนี่ยผมนึกบอกว่า เป็นตำรวจอย่าหิวโหย ถ้าหิวโหยมากคุณจะได้เป็นยาม เพราะว่าคุณถูกไล่ออกจากราชการคุณเลยต้องไปเป็นยาม เวลาคุณมียศถาบรรดาศักดิ์คุณต้องรักษาความดีความชอบเอาไว้ นะครับ อย่า ถ้าคุณอยากเป็นยาม คุณก็จะเป็นเหมือนผู้กำกับไอ้หนองปือ ที่ไปเอาตังลุงเขาล้านกว่าบาท ตอนนี้กำลังให้ทนายร่างฟ้องอยู่ต่อศาลทุจริตภาคเจ็ด นะบวกกับรอผลการตั้งกรรมการสอบอยู่ รับรองว่า ได้ไปอยู่ซังเตแน่นอนไม่ได้อยู่ อยู่ในตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับ เราขึ้นศาลทุจริตเราฟ้องเองครับเราไม่มีการผ่านระบบตำรวจนะครับเพราะมันเสียเวลา นะ ผมนึกบอกว่าวันนี้ นะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกๆคนที่ให้กำลังใจผม นะครับขอบคุณข้าราชการดีๆ ที่ให้ความร่วมมือผมมาโดยตลอด แล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณสื่อมวลชนทุกช่องทุกคณะ ขอบคุณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านสมศักดิ์เทพสุทินขอบคุณท่านอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับที่ส่งพี่พเยาเข้ามาพี่พเยานี่รู้จักกับผมเป็นสิบปีนะ นะครับตั้งแต่แกยังไม่ได้เป็นรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเลย นะครับรู้จักผมในคดีสหกรณ์คลองจั่นนะแล้ววันนี้แกก็เป็นคนมาดูแลคดีแตงโม ผมมองว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวก็ดีความสัมพันธ์ของ <laughs> นะครับเรื่องงานก็ดี เราคงได้ร่วมมือกันในการปราบปรามทรชน นะครับในการปราบปรามทรชน นะให้กับพี่น้องประชาชนคืนความสงบสุขให้พี่น้องประชาชนคืนความยุติธรรมให้กับน้องแตงโม นะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมยืนยันนะครับว่า ผมจะตั้งใจทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุด จะทำหน้าที่ของประธานชมรมช่วยเหลือกรรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมคือน้องแตงโม นะครับเอาความยุติธรรมคืนมานะให้สัญญากับพี่น้องประชาชน นะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะครับเราก็จะต่อสู้ให้ถึงที่สุด นะครับ นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนสวัสดีครับ